โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านการเมืองระหว่างประเทศ และเทคโนโลยีทางทหาร ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่ากองทัพทั่วโลกได้ปรับยุทธศาสตร์ของตนเพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีโดรนในอดีตเครื่องบินรบอย่าง F-16 ถือเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศของหลายประเทศ แต่ปัจจุบันสงครามสมัยใหม่ได้เน้นปัจจัยใหม่ เช่นความแม่นยำการเก็บข้อมูลข่าวกรอง และต้นทุนการปฏิบัติการที่คุ้มค่าทำให้ระบบอากาศยานไร้คนขับ UAV เข้ามามีบทบาทสำคัญ ยกองทัพอากาศไทยเองได้ตระหนักว่าการรักษาความมั่นคงในอนาคตไม่อาจอาศัยเพียงแต่เครื่องบินรบแบบเดิมได้อีกต่อไปแม้ว่า F-16 จะเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูง และทำหน้าที่ปกป้องน่านฟ้าของหลายประเทศ มาเป็นเวลาหลายสิบปีแต่ค่าใช้จ่ายสูงการบำรุงรักษาซับซ้อน และข้อจำกัดทางยุทธศาสตร์ทำให้โดรนกลายเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องรับมือกับภูมิประเทศที่หลากหลายเช่นชายฝั่งทะเลพื้นที่ป่าภูเขา และชายแดนที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในบริบทนี้โดรนมีข้อได้เปรียบอย่างชัดเจนทั้งการลาดตระเวนระยะยาวการสอดแนมอย่างแม่นยำการโจมตีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง และการปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยง โดยไม่ต้องใช้ชีวิตของนักบินดังนั้น การที่กองทัพอากาศไทยก้าวข้ามจากการพึ่งพา F-16 ไปสู่การสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ใช้โดรนเป็นหลักไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเทคโนโลยีแต่คือการปรับยุทธศาสตร์ ระดับชาติเป็นการตัดสินใจที่จะกำหนดรูปแบบความมั่นคงของไทยในอีกหลายทศวรรษต่อจากนี้การก้าวเข้าสู่ยุคสงครามโดรน จึงถือเป็นก้าวสำคัญที่กำลังสร้างอนาคตใหม่ ให้กับความมั่นคงของไทยอย่างแท้จริงกองทัพอากาศไทยไม่ได้เลือกใช้เอ เทคโนโลยีโดรนเพียงเพราะเป็นกระแสนิยมแต่เพราะผ่านการประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาค และระดับโลกอย่างรอบคอบ ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของโดรนคือการเก็บข้อมูลแบบ Real-Time Intelligence หรือข่าวกรองแบบทันทีทันใดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อมูลคืออาวุธ ประเทศที่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของศัตรูการละเมิดน่านฟ้าการขนส่งผิดกฎหมาย หรือกิจกรรมต้องสงสัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย่อมเป็นประเทศที่ได้เปรียบในสนามรบโดรนสามารถบินต่ำบินนานและไม่เหนื่อยล้าต่างจากเครื่องบินรบที่ต้องใช้งบประมาณสูงมากต่อหนึ่งภารกิจด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศไทยจึงเริ่มจัดซื้อและพัฒนาระบบ UAV หลายประเภททั้งโดรนระยะไกลโดรนยุทธวิธีโดรนลาดตระเวนขนาดเล็ก และโดรนโจมตีแบบคามิคาซีเพื่อนำมาใช้ในภารกิจที่หลากหลายค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำกว่าการใช้เครื่องบินรบหลายเท่า ทำให้ไทยสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการเฝ้าระวังและป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้โดรนยังใช้สำหรับทำภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงเช่นการสอดแนมพื้นที่ ซึ่งอาจมีภัยคุกคามการตรวจสอบเรดาร์ของศัตรูหรือการโจมตีเป้าหมายสำคัญ โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินยอ ยุทธศาสตร์ใหม่นี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยกำลังวางแผนสำหรับสงครามอนาคต ซึ่งจะเน้นความรวดเร็วความแม่นยำ และความปลอดภัยมากกว่าการใช้กำลังแบบดั้งเดิมทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่การก้าวสู่สงครามโดรนกลายเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์การทหารไทย ในยุคปัจจุบัน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีความซับซ้อนทางภูมิรัฐศาสตร์มากที่สุด ประเทศต่างๆ เช่นจีน เวียดนาม อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ต่างทุ่มงบประมาณในการพัฒนากองทัพอย่างต่อเนื่องทำให้ไทยจำเป็นต้องรักษาความสามารถในการป้องกันประเทศ ให้ทัดเทียมแม้ ว่าเครื่องบินรบล้ำสมัยเช่น F สามสิบห้า หรือ Rafale จะมีสมรรถนะสูง แต่ราคากลับสูงมากจนเกินกว่างบประมาณไทย จะรองรับได้ง่ายๆ ในยุคเศรษฐกิจผันผวนการลงทุนในระบบที่ต้นทุนต่ำกว่าแต่มีประสิทธิภาพสูง จึงเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลและโดรนคือคำตอบนั้นไทย ต้องรับมือกับความท้าทายหลายอย่างเช่น การลักลอบขนยาเสพติด การประมงผิดกฎหมาย การละเมิดเขตน่านน้ำ การลักลอบข้ามแดน และภัยคุกคามทางทหารที่อาจเกิดขึ้นโดรนสามารถช่วยเฝ้าระวังพื้นที่กว้างใหญ่ได้ในต้นทุนต่ำกว่ามาก ทำให้การควบคุมสถานการณ์ทางทะเลและทางบกทำได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าเดิมนอกจากนี้สงครามจริงในหลายพื้นที่ทั่วโลก เช่นยูเครนคาราคอนฟลิกต์ในตะวันออกกลาง และสงครามอาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนียได้พิสูจน์ให้เห็นว่าโดรนสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามได้อย่างสิ้นเชิงจากปัจจัยเหล่านี้ไทย จึงเลือกเดินหน้าในเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดคือการเสริมกำลังด้วยเทคโนโลยีโดรน ซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงในราคาที่เข้าถึงได้การลดการพึ่งพาเครื่องบินรบเพียงอย่างเดียว จึงเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องเพราะทำให้ไทยมั่นคงขึ้นปรับตัวเร็วขึ้น และพร้อมรับมือกับสงคราม รูปแบบใหม่มากขึ้นการเปลี่ยนผ่านจาก F สิบหก ไปสู่ระบบ UAV จึงเป็นผลลัพธ์ของการประเมินความต้องการด้านความมั่นคงอย่างรอบด้านเทคโนโลยีโดรนในยุคปัจจุบันพัฒนาไปไกลกว่าแค่เครื่องบินไร้คนขับที่มีกล้องถ่ายภาพเพราะถูกเสริมด้วย เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ระบบนำทางอัจฉริยะ Machine Learning ระบบเลี่ยงเรดาร์ การวิเคราะห์ข้อมูลอัตโนมัติ และความสามารถในการโจมตีอย่างแม่นยำ ทำให้โดรนสามารถตัดสินใจได้เองในระดับหนึ่ง โดยไม่ต้องพึ่งการควบคุมจากมนุษย์ตลอดเวลากองทัพอากาศไทยกำลังนำเทคโนโลยีเหล่านี้ มารวมเข้ากับโครงสร้างป้องกันภัยทั้งระบบเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันประเทศที่ทันสมัยที่สุดรูปแบบหนึ่งในภูมิภาคระบบ เอ ไอ ในโดรนสามารถตรวจจับวัตถุวิเคราะห์พฤติกรรมของศัตรูวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเชื่อมต่อข้อมูลจากเรดาร์และส่งข้อมูลกลับศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินการก่อการร้ายการลักลอบขนยาเสพติดหรือการละเมิดน่านฟ้าได้รวดเร็วกว่าที่เคยนอกจากนี้ยังช่วยในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการค้นหาและกู้ภัยและการสำรวจภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมไฟป่าหรือพายุด้วยการสร้างระบบป้องกันหลายชั้นที่เชื่อมต่อโดรน เอ ค่ากับโครงข่ายข้อมูลไทยกำลังสร้างหลักฐานของสงครามอนาคต ที่เน้นความรวดเร็วความแม่นยำ และการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ใช่เพียงแค่กำลังทางกายภาพแบบดั้งเดิมการผสมผสานระหว่างโดรน เอ ไอ และระบบควบคุมอัตโนมัติทั้งหมดนี้ทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นหนึ่งในประเทศที่เริ่มใช้เทคโนโลยีทหารยุคใหม่ อย่างจริงจัง และกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ของการป้องกันประเทศเมื่อพิจารณาถึงยุทธศาสตร์ทั้งหมด จะเห็นได้ชัดว่าการที่ไทยก้าวข้ามจาก F สิบหก ไปสู่ระบบสงครามโดรนไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องบินแต่คือการเปลี่ยนแนวคิดการป้องกันประเทศ ทั้ง ระบบโลกสมัยใหม่ ไม่ได้อาศัยเฉพาะพลังทำลายล้าง หรือจำนวนเครื่องบินรบอีกต่อไปแต่ขึ้นอยู่กับข้อมูลความรวดเร็วความแม่นยำ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติโดรนทำให้ไทยสามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเหมือนในอดีต ด้วยเทคโนโลยีโดรนไทย สามารถลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบินเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนป้องกันภัยคุกคามทางอากาศเฝ้าระวังชายแดนและเก็บข้อมูลสำคัญได้อย่างต่อเนื่องการปรับยุทธศาสตร์นี้ไม่เพียงช่วยประหยัดงบประมาณแต่ยังทำให้ไทยเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามดิจิทัลที่ให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ข้อมูลและการตอบสนองแบบทันทีทันใดดังนั้น Beyond F สิบหก ไม่ได้หมายถึงการทิ้งเทคโนโลยีเดิม แต่คือการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆและเดินหน้าสู่ยุคสงครามแห่งอนาคตที่ซับซ้อนและอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงการตัดสินใจของกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญในการรักษาความมั่นคงของประเทศในอนาคตและเป็นสัญญาณว่าไทยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในศตวรรษใหม่อย่างมั่นใจและมั่นคง